คือต้องมีอ่ะต้องมีอ่ะ
ที่ที่มีให้เลือกมากที่สุด
ที่รวมกันแล้วได้รถเก๋งคันหนึ่งอ่ะ สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
พบกันอีกครั้งนะครับกับ Koi Talk by Easy Koi วันนี้ผมลุงหนุ่ม Easy Koi คนเดิม
ผมนัท Easy Koi นะครับ
วันนี้เรามาดูอะไรที่มันสุดยอดสุดยอดกัน
อ่า อ่า
กะละมังนี้ผมบอกเลย รถเก๋งหนึ่งคัน เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันเลือกปลาอะไรคุณนัทเล่าหน่อยสิ
<laughs> ตันโจคุจากุครับจากคาเนโกะ
ตันโจคุจากุ
อ่า
ดูด้วยตาผมว่านี่น่าจะสัก 50-60 ตัวได้
เยอะมาก
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเลือกว่าเอาตัวท็อปไปกะละมังนั้นนะครับแล้วก็เกรดเลี้ยงสบายๆไปกะละมังที่อยู่ข้างหน้า
อ่า อืม
คัดกันเห็นเห็นเลือกกันเห็นเห็นลูกค้าจะได้เลือกกันได้อย่างสบายใจ
อ่า อ่า
คุณนัทเล่าเรื่องตันโจคุจากุให้ฟังนิดหนึ่งมันเทพยังไง
ต้องบอกว่ามันคือจริงๆมันก็คือปลาคุจากุนะครับที่ว่าหลังเนี่ยมันจะมีตะข่าย แล้วก็ปกติอ่ะปีหนึ่งเนี่ยเขาผลิตออกมาเนี่ยมันจะมีตันโจมันจะเป็นหัวที่เป็นตันโจเนี่ยมันจะมีน้อยคือต้องบอกว่า
ครับ เขาคือใคร
เขาคือฟาร์มคาเนโกะเนี่ยแล้วก็มีคือ
ฟาร์มอะไร คาเนโกะค่อยฟาร์ม
ต้องบอกคาเนโกะเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องคุจากุที่ดีที่สุดในโลก
ใช่ใช่
นะครับ อ่า
นะฮะ
ปีหนึ่งเนี่ยมีของออกมาไม่เยอะ แล้วก็เราเนี่ย ได้มา
ส่วนใหญ่ที่เห็นมาเป็นนิไซก็หลักก็แบบเฉียดแสนอ่ะ
ใช่ครับ
หลายหมื่นจนถึงเฉียดแสนแล้วก็มีไม่กี่ตัว
คือ ไม่ค่อยต่ำกว่า50,000นะใช่ฮะ
ใช่ แล้วในกะละมังเนี้ย50-60 ตัว มีที่นี่ที่เดียวครับที่ทำได้ปีนี้เนาะ
อ่า เยอะมากครับเราคิดว่าเราเยอะมากที่คุณภาพนี้ด้วยนะ
ใช่ เพราะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคัดเกรดให้ดูกันเลยสดๆนะครับเกรด
อ่า ครับ
top ไปลงนู่นแล้วก็เกรดที่แบบใครอยากลองเลี้ยงสบายๆเดี๋ยวเลือกกัน
ครับ
เนาะ โอเคหลังจากผ่านไป3 ชั่วโมงเห็นจะได้ <laughs> เราก็ได้
คัดกันเหนื่อยมาก
4 คน
อ่า
มีลูกค้ามาช่วยดูด้วยอีกท่านหนึ่งนะครับรวมแล้วทั้งหมด5
อ่า
คนช่วยกันออกความเห็น นี่คือ10สุดยอดตันโจคุจากุแห่งปีของเราปีนี้นะครับเดี๋ยวถามคุณนัทนิดนึงว่าทำไมถึงเป็น10ตัวนี้ที่เป็นสุดยอด
อ่า ต้องบอกว่าเราพยายามดูที่เขาเรียกอะไรอ่ะดูรายละเอียดอ่ะแล้วก็ทั้งหัว
ครับ
นะที่หัวที่เขาเรียกว่าทั้งหัวเต็มหัว center ทั้งหลังที่แบบว่าเกล็ดเนี่ยฟูกุลินเนี่ยเรียบร้อยเป็นตะข่ายสวยงาม
หัวตันโจ ครับ ครับ
ก็คือต้องใช้คำว่าดีที่สุดที่แบบหาข้อติได้แทบจะไม่มีแล้วอ่ะเออ
หัวตันโจกลมเป๊ะสวย center แดงดีนะครับหลังฟูกุลินชัดเจนมีตำหนิน้อยมากถึงมากที่สุดนะครับก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นี่คือ10ตัวที่ดีที่สุดที่เรามีเนาะ
อืม อ่า อืม ใช่ครับ
ถามว่าบนโลกใบนี้มีดีกว่านี้อีกไหมมันมีนะครับเพียงแต่ว่าอันนี้เราก็ทำการบ้านช่วยลูกค้าลูกค้ามาบอกว่าผมอยากได้สาย
อ่า
top 10 ก็อันนี้เลย
ก็
top
เลือกตัวนี้เลยใช่
10 นะครับเดี๋ยวเราไปดูกลุ่มถัดมาเชิญครับ สำหรับคนที่อยากมีตันโจคุจากุไว้ขิงเพื่อนชาดา
ชุดนี้เลย
นี่เลยชุดนี้เลย20ตัว recommend ขิงเพื่อนได้ไม่อายใคร
ครับ
คุณนัทเล่าให้ฟังหน่อยครับ20ตัวนี้มายังไง
ต้องบอกว่ามันสวยทุกตัวถ้าตามสายตาผมนะก็คือว่าดูแล้วเนี่ยอ่ะหัวใหญ่หัวกลมหัวสมมาตรตะข่ายโอเคมันอาจจะมีบ้างนิดหน่อยที่เป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่แบบรอการพัฒนาที่ไม่ได้ซีเรียส
แน่ๆ รอพัฒนานิดหน่อย
เลี้ยงไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็สวยขึ้นมาเอง
ฮะ
นะครับ
แต่ผมดูนี่ก็มันก็สวยแล้วนะเนี่ย
แล้วก็ มันคือจริงๆเอาตรงๆคือมัน HQ แล้ว
HQ แล้วใช่ไหม
เออ
HQ HD 4K
เออ
8K เฮ้ยแต่คมนะ
ไม่อายเพื่อนจริงๆไม่อายเพื่อนจริงๆเออ
หลังคมหลังคมเลยนะครับตำหนิหลังแทบจะไม่มี
ใช่
หัวตันโจกลมบล็อกแดงสดใช้ได้ คือต้องมีอ่ะต้องมีอ่ะ
สีไม่หลุดอ่ะ
เลี้ยงปลาคาร์ฟต้องมีฮะตันโจคุจากุนี่เลย20ตัวหมดแล้วหมดเลยนะมาดูเลยมาดูเลย
ต้องบอกว่า ปีนี้ด้วยเราเยอะที่สุดแล้ว
ปีนี้เยอะที่สุดละ
เออ
นะครับจัดมา
มีให้เลือกเป็นที่ที่มีให้เลือกมากที่สุด
ที่เห็นอยู่3บ่อ3กะละมังข้างหลังเนี่ยรวมกันแล้วได้รถเก๋งคันหนึ่งอ่ะ คือ Easy Koi ปีนี้ถ้าไม่บ้าก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วล่ะครับ
ใช่ครับ
มาดูกันนะครับมาดูกัน